สวัสดีครับทุกคนนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะครับ แต่ที่ผ่านมาก็ไม่ได้พิมพ์ลงไปนะครับ ก็วันนี้ก็ อี พี นี้ก็ จะพา พี่ๆทุกท่านนะครับมาชมนะครับที่ผม ได้สั่ง ครับ พระรุ่นบารมีหลวงปู่โต๊ะเข้ามาครับก็มีเข้ามา เรื่อยๆครับ เข้ามาวันนี้ก็ได้มาสามองค์เรามาดูกันว่า มีอะไรบ้างนะครับ ก็ ไปแบบเร็วๆนะครับ ไปปิดพระมา องค์แรกเอานี้ออกก่อน องค์ที่สองขออนุญาต นะครับ ผมแกะไปแล้วแต่ยังไม่ได้แกะกล่องออก โอเค โอ้ยติดอะไรเนี่ย มาครับ <coughs> มาดูกันว่า ได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็ ไอ้กล่องแรกก่อน นะครับ บารมีหลวงปู่โต๊ะนะครับสำหรับรุ่นนี้ มาดูรุ่นแรก อันนี้ไปประมูลมาครับ อ่าเป็นเนื้อแบ็คโรเดียมนะครับ มาแล้วแบ็คโรเดียม อ่าเดี๋ยวเช็คจมูกก่อน เห็นไหมครับ ถลอกนิดนึงไหมอ่ะ ไม่ถลอกนะครับมันเป็นถุง เป็นรอยถุงตกใจหมดเลยนึกว่าจมูก โดน อ่ะรอยนะครับจมูก เป็นแสงสะท้อน นึกว่าจมูกถูนะครับ หมายเลขโค้ดห้าสามสี่เลขเรียงสลับ ทำไมไม่ชัดเลยกล้องเนี้ย อืม ยังไงเนี่ย ไม่ต้องตีแล้วกล้อง ห้าสามสี่ อันนี้เป็น ยันนะนะครับ ยันนะ ยันนะปัดเป่าอะไรประมาณนี้แหละ ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ยันประจำตัวหลวงปู่โต๊ะ อ่าก็ผ่านไปสำหรับ แบ็คโรเดียมสวยๆเลยครับ เงาวับเลย ได้อยู่นะ อ่าผ่านไปสำหรับองค์แรก ใครชอบก็จองเข้ามาได้ เอ้า อันนี้ก็แบ็คอีกเหรอ เจ็ดเจ็ดเจ็ด อืม แบ็คสองเลย รู้สึกว่าองค์นี้จะคมกว่านะ นี่ไง แบ็คโรเดียม ดูหมูก ดูหมูก จมูกร้อย นะครับ อือ อ่าโอเคจมูกร้อย มาดูหมายเลขโค้ด อะไรเอ่ย นี่นะครับยันนะ นี่แบ็คโรเดียม บี แอล เนี่ย บี แอล นะครับแบ็คโรเดียม อ่า หมายเลข หนึ่งห้าอ่าหนึ่งห้า โอ้ยโซนวันเกิดด้วยครับใครที่เกิดวันที่สิบห้านะครับ อ๋อรายการนี้แบ็คโรเดียมหมายเลขสิบห้า โอเค อันนี้ ไปกล่องต่อไป แบ็คโรเดียมจะเยอะหน่อยครับผมส่วนใหญ่ผมก็เก็บแต่แบ็คโรเดียมมานะครับกับทองแดงรมดำชอบดำดำ สำหรับรายการนี้ก็คือทอง ทองแดงผิวไฟ อ่าทองแดงผิวไฟลงยาจีวรนะครับ สวยเหมือนกันรายการนี้เงาวับเลย จิกหมูก เคจมูกร้อย สวยครับ หมายเลขโค้ด หนึ่งแปดหกอืมนึกว่าหนึ่งหกแปด ได้เหมือนกันครับ ทุกวัน ทุกวันรวยทาง ก็คือทางรวยทุกวัน รวยทางเดียว เหมือนกันครับ หนึ่งแปดหกนะครับ อืม เอาละ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวถ้าว่ามี เหรียญเข้ามาอีกผมก็จะมารีวิว นะครับมามารีวิวให้ดูอีกนะครับก็ จองกันได้นะครับ ไม่งั้น อาจจะ ปลิวไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ช้านะครับก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่เก้าบารมีหลวงปู่โต๊ะนะครับก็ ต้องลาไปก่อนนะครับก็ติดต่อมาได้ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับถ้าว่าเร่งด่วนนะครับ ก็ช่องทางติดต่อทางเดิมนะครับก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ผู้ติดตามห้าสิบคนเราจะได้มาไลฟ์สดกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ